ความตายติดตามการเกิดเหมือนกับเงา คนที่เราพบเจอจะต้องจากกันวันหนึ่ง ทุกศาสนาล้วนต้องตาย อย่ายึดติดกับมัน ชีวิต ความตาย การเกิด และการดับ เจ้าต้องอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้